ภาคใต้มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเนี่ยจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเราให้เป็น world class destination คนที่เหนื่อยที่สุดคือชาวไร่ชาวนาเนี่ยควรจะได้รับผลตอบแทนที่สูง เราทำให้เขารู้สึกว่าการรวมเป็นประเทศไทยเนี่ยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นยังไงทุกคนก็จะมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ในส่วนของพรรคไทยสร้างไทยครับ เราเชื่อว่าการที่จะพัฒนาท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนในประเทศนะครับ เราควรที่จะส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่น และองค์ประกอบต่างๆ ที่ประกอบกันเป็นจุดแข็งของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ในส่วนของท้องถิ่นภาคใต้ครับ ตัวผมเองเคยรับราชการในกองทัพอากาศ ได้มีโอกาสมาเป็นนักบินที่กองบิน 56 นะครับ เคยประจำการอยู่ที่หาดใหญ่ จังหวัดสงขลาเนี่ยครับ เป็นระยะเวลา 1 ปีครับ ตอนปี 2533 ต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ย ในส่วนของธุรกิจหรือเศรษฐกิจของพื้นที่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากครับ เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าหาดใหญ่นะครับ คนที่มาเที่ยวเนื่องจากเป็นชุมทาง ซึ่งเป็นชุมทางรถไฟ และเป็นชุมทางของการขนส่งนะครับ ของการคมนาคม รวมถึงเราจะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยว เมื่อก่อนธุรกิจของหาดใหญ่ครับ นอกจากการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเรามีธุรกิจของสินค้าที่นำมาขาย ซึ่งเราเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะครับ ตลาดสันติสุขหรือตลาดกิมหยง ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็มีการขึ้นบนจอนะครับ ต้องกราบเรียนว่าณเวลานี้เนี่ย ในเศรษฐกิจในการค้าขายเนี่ยถูก disrupt เปลี่ยนแปลงไปมาก สินค้าที่เคยขายอยู่ที่หาดใหญ่ คนสามารถจะกดออนไลน์ แล้วก็สามารถจะซื้อได้เลย เพราะฉะนั้นในส่วนของสงขลานั้น เรามีจุดแข็งจุดอื่นอีกมากมายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้นะครับ ซึ่งอันดับแรกที่จะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวครับ การท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ผมขออนุญาตยกจุดแข็งขึ้นมา2ส่วนนะครับ เวลาอาจจะไม่มากนะครับ ก็ภาพรวมจะอยู่บนบอร์ดข้างหลัง ผมสรุปทั้งหมดไว้ในกระดาษแผ่นเดียวเลยนะครับ ก็อยู่ข้างหลังว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แต่ขอพูดเฉพาะจุดเน้นๆที่สำคัญก็คือ1ครับในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่ภาคใต้เรามีอยู่นะครับ ในเรื่องของ ทะเลภูเขาแม่น้ำอันนี้คือส่วนที่1ครับกับส่วนที่2คือวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ทุกวันนี้เราจะได้ยินคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ กันเยอะมาก เมื่อสักครู่พิธีกรทั้งสองท่านก็ได้พูดถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของภาคใต้นะครับ ต้องยืนยันครับว่าเราต้องนำเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาร่วม แล้วก็ช่วยในการพัฒนา ซึ่งในภาพรวมของประเทศไทยครับ มีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยๆของเราในแต่ละภูมิภาค เป็นจุดขายและเป็นจุดแข็งของประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยว และทุกวันนี้เรายืนยันว่าการท่องเที่ยวถือเป็นธุรกิจหลักของประเทศไทยนะครับ เราต้องการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวมาให้เยอะๆในประเทศไทย ภาคใต้ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเนี่ยเราควรที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเราให้เป็น world class นะครับ world class destination และมองไปในส่วนของจุดแข็งของคนไทยว่าเราสามารถที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างนั้นได้อย่างไร เพื่อให้ฝรั่งหรือให้คนต่างชาติ อาจจะเป็นทั้งมาเลด้วยหรือคนจีนหรือต่างชาติเนี่ยเข้ามาใช้เวลาในภาคใต้ของเราให้เยอะยิ่งขึ้นนะครับนำเงินเข้ามาในภาคใต้ให้เยอะขึ้น ในเรื่องต่อไปครับเรื่องปากท้อง ซึ่งปัญหาในเรื่องของประมง ปัญหาในเรื่องของสินค้าเกษตรราคาตกต่ำพวกเรารับทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยบางคนก็จะมาบอกว่ายืนยันว่า สินค้าเกษตรจะราคาเท่านั้นเท่านี้ ผมมองว่าถ้าเกิดเรามีการตลาดอย่างตรงไปตรงมา มีส่วนแบ่งการตลาดอย่างเป็นธรรม คนที่เหนื่อยที่สุดคือชาวไร่ชาวนาเนี่ยควรจะได้รับผลตอบแทนที่สูง ก็ควรที่จะให้ผลตอบแทนตรงนั้นอย่างเป็นธรรมนะครับ ในเรื่องของประมงเช่นเดียวกันครับ เราพูดกันถึงประมงพื้นบ้าน ประมงชายฝั่ง และประมงเชิงพาณิชย์ ซึ่งในพื้นที่ที่กำหนดมาเนี่ยมีข้อกฎหมายต่างๆ มากมาย มาเจอกับกฎหมายของอุทยานอีกทำให้ไม่สามารถทำประมงได้เลย และชาวบ้านก็เดือดร้อนกันหมดนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องเข้ามาดูแลครับลำดับต่อไปเรื่องการกระจายอำนาจครับ การกระจายอำนาจในภาคใต้ เราจะมีเขตเปราะบาง ซึ่งจำเป็นที่ต้องเข้าไปดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น3จังหวัดภาคใต้ และในส่วนของจังหวัดอื่นจำเป็นที่ต้องเข้าไปดูแลเช่นเดียวกัน ซึ่งภายในระยะเวลา 5 นาทีคงจะไม่สามารถที่จะพูดในรายละเอียดได้หมดนะครับ แต่ว่าโดยหลักการเราต้องเข้าไปดูในวัฒนธรรมท้องถิ่น ดูความเชื่อมั่นของคนในท้องถิ่นว่าเขารู้สึกยังไง ถ้าเกิดเราพัฒนาท้องถิ่นให้เขาได้ เราทำให้เขารู้สึกว่าการรวมเป็นประเทศไทยเนี่ยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นยังไงทุกคนก็จะมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ถ้าเราแก้อย่างเก่าก็จะได้แบบเก่านะครับ ในเรื่องธุรกิจที่สอดคล้องกับภูมิประเทศครับกับพื้นที่ เช่นธุรกิจอาหารฮาลาลนะครับ ของบ้านเราเนี่ยอาหารและสินค้าการเกษตรที่ส่งไปทั่วโลกเนี่ยเป็นที่นิยมมากครับ เราต้องทำประเทศทำภาคใต้และทั้งประเทศเนี่ยให้สอดคล้อง ถ้าเกิดเป็นอาหารฮาลาลก็ต้องให้เป็นมุสลิม friendly นะครับ คือในกลุ่มประเทศมุสลิมเนี่ยสามารถที่จะซื้อสินค้าเกษตรของเราเข้าไปได้นะครับ นโยบายของพรรคโดยรวมครับที่จะมาสนับสนุนในส่วนของภาคใต้ อย่างที่เราได้ยินนะครับ มีทั้งเรื่อง 3,000 บำนาญประชาชน 3,000 บาท และกองทุนเครดิตประชาชนครับ เราถือว่าประชาชนคนไทยทุกคนมีเครดิตนะครับ เพราะฉะนั้นคนรวยไปกู้เงินไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันคนจนเข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่ได้ โครงการเครดิตประชาชนจะทำให้คนจน และคนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ครับ ก็หมดเวลานะครับ มีอยู่ 5 นาทีก็หมดแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ